คุณพระนะคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับช่องสิรินุ่น Channel ค่ะนำเสนอข่าวสารค่ะ และความสวยงามสถานที่ต่างๆ มาให้ชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เราสองคนด้วยนะคะสองพี่น้องค่ะ กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจ้าคุณพระสินีนาฎสวยสดงดงามมากค่ะ ออกงานล่าสุดค่ะ ขอบคุณ FC ทุกกำลังแรงใจค่ะ ที่ให้กำลังใจช่องเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเราค่ะ